สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนยค่ะ
สวัสดีค่ะ นิกกี้ค่ะ
อะไรอ่ะ S
อ๋ออ๋อ เล็กกับใหญ่แน่เลยค่ะโอ้โห โอ้โห แค่เสียงก็ต่างแล้ว โอ้ย ตีพี่เหรอ จะตีพี่เหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนึกก่อนนึกก่อน
โหโห เดี๋ยวเดี๋ยว
มีท่าอะไรบ้าง
ว้า ท่าเต้นเยอะมากมึงไม่ออก
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
มันคือท่าไหนวะพี่
นั่นเนี้ยของนิกเก้เป็นท่าเนี้ย
ไม่ตอบแล้ว
อ๋อผิด หนูชอบอะไรอ่ะ
อ๋อ นี่มันท่าท่อนเธอเลยนะ
แต่ชอบท่านี้
เออชอบแบบเวฟเวฟ
อ่าไป
ผิด
ผิดตีเลย
ผิด อ๋อเจ็บ อุ้ยหนูเพิ่งตอบไปเอง หนูเปลี่ยนกัน หนูเพิ่ง
หนึ่งสองสาม
เลยได้เห็นไม่ใช่อ่ะ
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะพี่เนยชอบท่อนไหน
เอ้ย
เราชอบในทุกๆคืนในทุกๆวัน
แต่ท่อนนั้นพี่เนยไม่มีท่าเต้น
ก็ไม่มีชอบเพลงเฉยๆ
ไม่มีแล้ว เดี๋ยว
อะไรนะเราว่าอะไรนะ
เวลาที่ฉันขับรถผ่านและได้เห็นมุมเดิมที่ตรงนี้
ที่กับรถมาแล้วได้เห็นมุมเดิมที่ตรงนี้ ตีก้นกบเลย
หนึ่งสองสาม
ที่รีบเบิร์ด
ถูกต้อง
เฮ้ย
ชอบมาก จริงๆตามตั้งแต่แค่พี่น้องแล้วแต่ว่าชอบตอนนี้ชอบผู้เดียว part สองค่ะ
เผื่อจะมีโอกาสเนาะเราฟังเหมือนกัน
เอ้ ย ใครดีนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ก็ได้
เอาซื้อสองพยางค์ซื้อสองพยางค์ไปค่ะ
ตอนนี้มีใน choice อยู่สองคนนะ
ใช่ไหมนะ
เอ้ยเพิ่มมาสาม เออโอเคคนนี้ก็ได้
หนึ่งสองสาม
ไม่ไม่
ตาหวาน
อยู่ ตอน
มายู
ในในหัวเมื่อกี้ก็มีพี่ตาหวานในสามในสาม choice
ตรงไหนดีนะตรงไหนดีนะ
เนี่ยตีแล้วตีแล้ว
ความจริงหนูอ่ะอยากให้ทั้งร้องทั้งเต้นเลยค่ะเพราะตาหวานเก่งทั้งร้องทั้งเต้นและอยากเห็นเพราะว่าล่าสุดเขาไลฟ์แล้วเขาเต้นเพลง
เออ
LYRA กับร้อง LYRA อยากเห็นเวอร์ชันนี้ด้วย
เอ้ย ในสาม choice ก็มีพี่ตาหวานมีพี่มายูพี่ตาหวานแล้วพี่น้ำหนึ่ง
เออ
อืมที่พี่เนยคุ้นเคยเหมือนกัน
คุ้นเคยเหรอคะ กรุงเทพเหรอ คุ้นเคยเหรอที่ไหนอะ
<laughs> คุ้นเคยพี่เนยคุ้นเคย
ที่เดิมอะมันคือที่ไหนอะเราไปที่ไหนอะที่เดิมอะ ที่ไหนอะ
อันนี้ตอบที่เดิมใช่ไหม
ใช่ตอบที่เดิม
ถูกต้อง
จริงเหรอ
ที่เดิมที่
แต่ไม่รู้จังหวัดไหน
น
<laughs> รู้แค่ว่าที่เดิมที่เราไปแข่ง
นครชัยศรีภาษาปาปาเรียกว่ามันมี memory มันมีความทรงจำหลายๆอย่างแล้วแบบว่าอยากกลับไปอะไรอย่างเงี้ย พี่เนยมีหลายแบบมากนะ
แบบ
ตื่นก่อนนาฬิกาปลุก
ถูกต้อง
นอนกับพี่เนยบ่อย
ใช่ค่ะเรานอนด้วยกันด้วยกันเลย
นอนด้วยกันตลอดเลยเออ
เพราะว่าหนูต้องถ่ายท้องทุกเช้าแล้วมันก็จะมาก่อนนาฬิกาปลุกแล้วพอมันตื่นแล้วก็ตื่นเลย
ผลไม้ก็ได้แหละมั้งเออผลไม้
หนึ่งสองสาม
บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่
ผิด
มันต้องเป็นเบอร์รี่เบอร์รี่แบบปกติส้ม
ผิด ผิด
มะพร้าวส้มโอเช็คแปงแตงโมชัยโยหิว
ผิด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 
เฉลยก็คือ
มะนาว
โอ้
มะนาวถือเป็นผลไม้ปะ
ถ้าใจเราเป็น
เออมันก็เป็นแหละ
เฮ้ยต้องให้ทุกคนดี
ให้ตัวเอง
มาหนึ่งสองสาม
ให้ตัวเอง
นิกกี้เพราะว่านิกกี้ยืนอยู่ตรงนี้
ถ้าเป็นคนอื่นถ้าเป็นอีกคนก็จะตอบ
ก็เป็นตามชื่อคนนั้นเอ้ยน้องน่ารักทุกคนเลยก็เลยให้น้องที่ยืนอยู่ข้างๆตอนนี้
ให้ง่าย
ถ้าสมมติตรงนี้เป็นฟอนต์ก็ให้
ให้มาเลย
ให้ฟอนเอาจริงก็เอาจริงๆเลยค่ะตอบตรงๆเลยยี่สิบแบบว่าคืออยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่ใช่มันเหมือนกับว่าเหมือนเมื่อกี้ตอนที่เราตื่นอะเราก็แบบตอนได้มาคู่กันอะ
ฟอนต์
เออก็แบบ
ก็แบบเฮ้ยคือมันอยู่ด้วยกันแต่ว่ามัน
ยังไม่ได้รู้จักพี่เนยมากพอเออไม่ได้รู้จักกันอืม
ไม่ แบบมันเออมันไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นเหมือนเมื่อกี้ที่ถูกๆก็คือเดาแต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวอีกสิบปีถามหนูใหม่
โอ้โห
หนูต้องได้มา Dek-D อีกสิบปีแล้วเดี๋ยวเพิ่ม
อีกสิบปีพี่เนยสามสามแล้วหนูยี่ห้าแล้วนะ
ขอให้พูดอะไรถึงกันละกัน
ครับผมก็ไอ้เต้าน้องเล็กเก่งมากเลยรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
ไอ้เต้าพี่ใหญ่